เพื่อน ห้ามบอกเพื่อนมันเป็นความลับ ของเราอ่า นักเรียนหันกระดาษแผ่นนี้ขาวๆขึ้นมาครับ อ่าวางบนโต๊ะวางไว้บนโต๊ะ อ่าวางบนโต๊ะ ให้นักเรียนกติกาอย่างนี้นะฟัง ให้นักเรียนเขียนตัวเลขอะไรก็ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง infinity นะครับ ศูนย์ถึง infinity เลขอะไรก็ได้แต่กติกาบอกว่าเลขที่เราเขียนนั้น จะเป็นต้องต้องเป็นตัวเลขที่เราชอบ เป็นตัวเลขที่เราเป็น lucky number อ่าเป็นตัวเลขที่เราเห็นแล้วมีความสุขอ่าเป็นตัวเลขที่เราชอบมากๆอ่าเขียนเลยครับกลางหน้ากระดาษครับอ่า เลขอะไรก็ได้ครับศูนย์ถึง infinity เลยอ่า อ่าเขียนเลยครับ อะไรก็ได้ครับที่เราชอบอ่า เขียนยัง อ่าต่อไปต่อไปเขียนยัง เงียบๆเป็นความลับเป็นความลับเป็นความลับความลับ อ่าพร้อมนะพร้อมนะทุกคนต่อไป อะไรนะครับ อย่าพูดเสียงดังดิเดี๋ยวเพื่อนลอก อ่าต่อไปให้บวกด้วย ยี่สิบห้า อ่า เลขที่เราเขียนบวกด้วย ยี่สิบห้านะอ่า ต่อไป เงียบเงียบเงียบความลับ คูณด้วย สอง คูณด้วยสอง โอ้ต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยเนี่ยโอ้โห ต่อไปต่อไป ลบด้วย สี่ โหยากมาก ยากมากลบด้วยสี่ครับ ต่อไป หารด้วย สอง หารสองหารสอง เงียบเงียบเงียบห้ามให้เพื่อนดูนะ ต่อไป อ่าเดี๋ยวรอรอแป๊บนึง หารด้วยสองอ่าต่อไป ลบด้วย ลบด้วยจำนวนที่เราคิดครั้งแรก ลบด้วยจำนวนที่ตัวเลขที่เราชอบ ลบด้วยตัวเลขที่เราชอบ ต่อไป เสร็จยังเสร็จยัง โอ้ขึ้นที่เลขกันช้าเลย <laughs> อ่าต่อไปอ่าทุกคนวางปากกาไว้ ถามถามทีละโต๊ะนะ ถามถามทีละโต๊ะนะอ่าโต๊ะนี้เท่าไหร่ครับ ฮะ
ยี่สิบสาม
โต๊ะนั้นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ รอบเพื่อนเหรอ อ่าผู้หญิงเนี่ยเลขเท่าไหร่ ไม่รู้อ่าโต๊ะโน้นโต๊ะโน้นโต๊ะโน้น เท่าไหร่ครับ ฮะ สี่สิบแปดอ่าผู้ชายนี่เท่าไหร่ สี่แปด ยี่สิบสามอ่ะโต๊ะนี้ รอบเพื่อนหมดเลยเหรอ อ่ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้ นี่นี่โต๊ะนี้ขวามือ
อุ้ยหนูได้ สามสิบกว่าล้าน
สามสิบกว่าล้านโอ้จะเยอะไปไหนโต๊ะนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปดอ่าถามก่อนอ่ะใคร ไม่ได้ยี่สิบสามยกมือ ยกมือซื่อสัตย์ตัวตัวเองครับ อ่า เอามือลงครับอ่าคนได้ยี่สิบสามครับยกมือยี่สิบสามยี่สิบสาม อ่ายกมือไว้ยี่สิบสามยกมือไว้ยกมือไว้ อ่ายกมือไว้จะถามนะ ยกมือไว้เลขที่เรากำหนดเลขอะไรครับ เลขสอง สองหกศูนย์สาม เลขกำหนดเลขอะไรครับ สามก็กันปะเนี่ยอ่ะอันนั้น ฮะ ห้าสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ห้าสิบ เท่าไหร่เราเลขกำหนดอะไร โอ้เจ็ดสามตัวอันนี้เราสิบสามอ้าว งงไหม คำตอบยี่สิบสามแต่ว่าตัวเลขทุกคนอ่ะไม่เหมือนกันเลย อ่าสรุปกิจกรรมนี้นะกิจกรรมนี้สรุปว่าเลขที่เราชอบเลขที่เราเขียน เลขที่เราเนี่ยคือหมายเปรียบเสมือนว่าอาชีพของเรา หมายถึงว่าสายการเรียนที่เราอยากเรียนอ่าคิดง่ายๆอย่างเงี้ยทีนี้บวกลบคูณหาร เป็นการเดินทางเป็นการศึกษานะครับว่าเราจะเดินทางไปสู่เป้าหมายที่เราเราวางไว้หรือเปล่านะครับอ่าเป็นการสำรวจเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ทำผิดอ่าก็ไม่เป็นไรก็ ปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจนะครับอย่าให้ผิดพลาดอ่าอันนี้คือคือเกมเฉยๆไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวรวบรวมไปนี่คืนครูครับไปใบเล็กๆอ่ารวบรวมเลยตามโต๊ะเลยอ่ารวบรวม อ่ารวบรวม
แปลว่าอะไร
ฮะ
ได้ยี่สิบสามมันแปลว่า